สวัสดีจ้า ทุกคนสบายดีไหม เราสบายดีนะ
เฮ้ย สบายดีจริงปะเนี่ย เริ่มกลัวแล้วนะ
ไม่ได้เป็นไรหรอก แค่ช่วงเนี้ยฝุ่นมันเยอะ ไปไหนมาไหนก็เจอแต่ฝุ่น เจอบ่อยยิ่งกว่าแฟนอีก
หืม มีแฟนด้วยเหรอ ได้ข่าวว่าไม่มีนะ
เหอะ รู้ไรไหม ช่วงเนี้ยฝุ่น PM สองจุดห้า ที่ประเทศเรามันเริ่มจะหนักขึ้นแล้วนะ
ใช่เลย ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ต้องใส่แมสตลอดเลย เออ แล้วไอ้ฝุ่น PM สองจุดห้า เนี่ย มันเกิดจากอะไรนะ
มาจะเล่าให้ฟัง แหล่งกำเนิด PM สองจุดห้า หลักๆในประเทศเราเนี่ย มาจากการคมนาคม ก็คือฝุ่นน่ะ มาจากควันของรถยนต์ที่เราใช้ขับกันทุกๆวันนี่แหละ และลองคิดดูนะ ว่าในแต่ละวันประเทศของเราใช้รถยนต์กันมากขนาดไหน แต่ถ้าจะให้หันมาใช้รถสาธารณะแล้วก็ อือหือ ไม่อยากจะคิดภาพเลย ทั้งแออัด ทั้งสกปรก ทั้งเรื่องความปลอดภัย ยิ่งรถเมล์สายแปดขับอย่างกับฟาสต์แปด รวมถึงแท็กซี่ด้วยนะ แบบว่า เอิ่ม
ไปเติมแก๊สครับพี่
นอกจากนี้ยังรวมไปถึงการเผาในที่โล่งแจ้ง การเผาไร่เผาป่า ทำให้เกิดฝุ่นควันเนี่ย เผลอๆทำให้เกิดไฟป่าด้วย รวมถึงโรงงานอุตสาหกรรมที่มีการปล่อยควันออกมา และยังมีสาเหตุอื่นๆอีกมากมาย ถ้าให้พูดทั้งหมดแล้วก็มีเวลาสักสามวันไหมล่ะ
โอ้โห เท่าที่ฟังมาคือเกิดจากพวกเรานี่แหละเนาะที่ไม่ช่วยกัน save โลกเลยอะเมื่อคืนอะก็เพิ่งฟังข่าว บี บี ซี มาที่อินเดียก็เจอปัญหาแบบเราเหมือนกัน
ยังไง ไหนเล่าสิ
ก็เขาบอกว่าที่เมืองนิวเดลีอ่ะเมืองหลวงของอินเดียเนี่ยนะมีค่า PM สองจุดห้า สูงกว่าค่ามาตรฐานถึงสิบเท่าเลยนะ รัฐบาลอ่ะจึงใช้มาตรการกำหนดวันอนุญาตให้รถยนต์ที่ติดป้ายทะเบียนลงท้ายด้วยเลขคู่และเลขคี่วิ่งสลับวันกันบนท้องถนน ซึ่งหากใครฝ่าฝืนก็จะมีโทษปรับถึง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทไทย แต่เขาก็ยังให้รถขนส่งสาธารณะ รถกู้ภัย แท็กซี่ รวมไปถึงรถจักรยานยนต์วิ่งได้ตามปกตินะ
เออ ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะ
ถ้าเราเอามาใช้บ้างจะได้ผลไหมนะ
แล้วพวกคุณล่ะ
แล้วพวกคุณล่ะมีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
มีวิธีแก้ปัญหาอย่างไรบ้าง
ค่ะ กลุ่มเรามีแนวทางการแก้ปัญหา PM สองจุดห้า ที่คาดว่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ โดยที่ด้านตนเองนะคะ จะเป็นลดการใช้ยานพาหนะส่วนตัว เปลี่ยนไปใช้รถสาธารณะ สอง ไม่ทำลายธรรมชาติค่ะ ช่วยกันรณรงค์ปลูกป่าอะไรประมาณนี้ สาม ค่ะ มีวินัยในตนเอง แล้วก็ด้านสังคมนะคะ สังคมควรที่จะพัฒนาการแจ้งเตือน สอง มีการเก็บภาษีฝุ่นละอองมากขึ้น สาม สนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาใช้บริการ รถสาธารณะค่ะ สี่ เพิ่มปริมาณรถเมล์ปลอดควันมากขึ้นให้เพียงพอต่อบุคคลที่ต้องการใช้บริการ ห้า ลดการใช้น้ำมันดีเซล เบนซินหันไปใช้น้ำมันประเภท ยูโรไฟว์ ยูโรโฟร์ แทนค่ะ
เมื่อเกิดฝุ่น PM สองจุดห้า แล้วนะครับ เราก็มีการป้องกันทางด้านตัวเองดังนี้ก็คือ หนึ่ง ใส่แมสป้องกันตัวเองตลอดเวลาในขณะที่อยู่นอกบ้านหรือนอกตัวอาคาร สอง สำหรับบุคคลที่แพ้ฝุ่นควรหลีกเลี่ยงอยู่ในพื้นที่เสี่ยงที่มีฝุ่นหนาแน่น ทางด้านสังคม หนึ่ง รัฐบาลควรส่งเสริมการบริจาคหน้ากาก PM สองจุดห้า ให้แก่ประชาชน สอง รณรงค์งดการทำกิจกรรมที่บริเวณสุ่มเสี่ยง หรืองดไปบริเวณที่มีฝุ่นหนาแน่นตามแอปพลิเคชัน Air Visual สาม พัฒนาถนนคอนกรีต ถนนลูกรัง